You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่วงทรงดีต้องมีคุยนะครับผมกับหุ้น SIS นะครับผม กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับหุ้นที่มีการทำ Divergence นะครับผมช่วงนี้ตลาด คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ยังเป็นช่วงของการ rebound นะครับผมของตลาดเนาะหลังจากที่เจอ Sell in May มานะครับผมมันก็เลยทำให้หุ้นหลายตัวเนี่ยที่มีการย่อนะครับผมลงมาลึกๆนะครับผม ก็เริ่มที่จะมีการ ซื้อเก็บคืนนะครับผมจนทำให้ RSI เนี่ยทำ Divergence นะครับผมในหลายๆตัวเนาะ ผมก็เลยได้ถือโอกาสนะครับผมนำหุ้นที่เกิดภาวะ Divergence เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆนะครับผมเนาะ โอเคช่วงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับผมหุ้นที่มีการทำ Divergence เนาะ โอเค สำหรับซิดนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม SIS เนาะ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีการทำ Divergence นะครับผมนี่ก็เดี๋ยวให้เห็นแบบชัดๆนะครับผมสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยเข้ามาชมคลิปผมแล้วมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ดูตรงเส้นสีฟ้านะครับผมจะเห็นได้ว่าเส้นนี้นะครับผม RSI ของเขาเนี่ยเกิด Oversold แบบหนักมากนะครับผม ลงไปถึงบริเวณ 11.12 นะครับผมลงลึกมากๆแต่ในขณะเดียวกันนะครับราคาของเขาก็มีการย่อตัวลงต่อโดยตรงเส้นสีฟ้านี้นะครับนะ แต่ RSI ของเขามีการยกโลขึ้นมานะครับ RSI เขาอยู่ที่ 25.02 นี่คือ Bullish Divergence นะครับผม ทุกครั้งที่มีการเกิด Bullish Divergence ขึ้นมานะครับผม หุ้น ก็ต้องมีเด้งนะครับนะ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ Time Frame มัน เอาแบบคร่าวๆนะครับผมเอาแบบ คร่าวๆเลยเนาะ อันนี้ วัดขึ้นไปบนยอด SIS นะครับผมย่อเกือบลงมาลึกถึงบริเวณ 50% แล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็เส้น EMA 25 ใน Time Frame มันเนี่ย ก็เป็นตัว support ไว้อยู่เนาะ อีกนิดเดียวก็ลงมาถึง 50% แล้วนะครับผม สำหรับ SIS ก็ถือว่าย่อลงมาค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมจากยอดนี่นะเมื่อเทียบกันกับโลบริเวณนี้นะครับผม โอเคกลับมาที่ Time Frame Day นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ หลังจาก ดูแท่งนี้นะครับผม เมื่อวันที่ 25 เดือน 1 เนาะแถวๆต้นปี ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนมกราเนี่ยทุนเพื่อนๆอยู่บริเวณไหนกันโอ้กลางออกมาเสร็จปุ๊บก็เฉลี่ยอยู่บริเวณ 36.13 นะ ถึง 37.55 ก็ถือว่าทุนเพื่อนๆอยู่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับผม ถ้ามองว่า SIS มีการเด้งนะครับผม บริเวณนี้ฮะตรง แท่งเทียนนี้นะครับผม ก็ประมาณ 35.50 ขึ้นมาถึงบริเวณนี้ก็ น่าจะ เกิดการเทใส่อยู่ ก็เลยเดี๋ยวให้เป็นแนวต้านเลยนะครับผมบริเวณนี้เนาะ เนี่ยก็มีนัยยะเหมือนกันนะครับผม เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะก็เขาก็มีนัยยะอยู่นะครับผมก็มาสัมผัสไส้เทียนบริเวณนี้เนาะแล้วก็มาสัมผัสบริเวณนี้ถือว่ามีนัยยะอยู่นะครับผมบริเวณ35 บาท 50 ตังค์นะ ก็ จากเส้นนี้นะครับผม ก็ ได้ซูมเข้ามา ก็จะเห็นได้ว่านะครับ บริเวณ เส้น บริเวณ 38.2% เดี๋ยว แล้วก็ 50% ของเส้นฟิโบนะครับผม เราก็จะให้เป็นแนวต้านเนาะ คือเอาไว้เล่นสั้นนะครับผม นะครับ บริเวณ 50% เนี่ยก็ มาสัมผัสกับบริเวณเส้น EMA 25 นะครับผมใน Time Frame Day เนาะก็มีนัยยะอีกแนวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลบอันนี้ออกก่อน โอเคเราก็จะได้แนวต้านคร่าวๆนะครับผม ประมาณนี้นะ 31.75 32.75 นะครับผม ส่วนนะครับส่วน จุดตัดขาดทุนก็ 28.50 ซูมออกมา นะครับผมคู่แท่งนี้ 29 บาทโอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยแนวรับเนาะ คือทำไมผมให้28บาท50ตังค์เนี่ย เป็นจุดตัดขาดทุนนะครับผมเพราะว่า คือ ถ้าสมมุติว่าเขาไหลลงลึกกว่านี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเขาทำโลใหม่ มันก็ ต้องไปนับคลื่นอีเหลียนนะเนาะ ว่าเขาอยู่ในลักษณะแบบไหน แบบcorrection flat หรือเปล่า หรือว่า อยู่ในเว็บไหนนะครับผมซึ่งเราเล่นสั้นนะครับผมคือมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปนับ คลื่นอะไร ให้มันยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผม คือ หุ้นที่ผมนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการทำ Divergence นะดูอย่างเช่นMACD เนี่ยนะครับผมถ้าอาทิตย์หน้านะเส้น MACD เนี่ยเขาตัดเส้น Signal Line เนี่ยซึ่งเขากำลังจะตัดแล้วเนี่ย SIS มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเด้งนะครับผม เนี่ยก็ให้แนวต้านไว้ที่31บาท75ตังค์32บาท75ตังค์แล้วก็บริเวณ35บาท50ตังค์ <coughs> ให้เป็นแนวต้านนะครับผมแต่ถ้าหลุด28บาท50ตังค์เนี่ย ก็ ต้องเลิกงานก่อนนะครับผมเนาะ เพราะอย่างที่เราไปดูใน time frame มันเนี่ยเขาลงมาเกือบ 50% แล้วจากยอดเดิมนะครับผมเมื่อเทียบกับโลต่ำสุดเนี่ย บริเวณ5บาท10ตังค์เนี่ย มันก็ลงมาเยอะแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเขามาทำ Divergence ใน Time Frame Day เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการกลับตัวหรือมีการเด้งนะครับผมสำหรับ SIS เนาะ ก็เราก็ไม่ได้ให้แนวต้านไกล เกินความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับผมเราก็ให้ไว้ที่31บาท75ตังค์32บาท75ตังค์แล้วก็35บาท50ตังค์ ถ้ามันเด้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็แบ่งกระจายความเสี่ยงก็ได้นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไปขายหมดก็ได้นะครับผมก็ถือไว้เผื่อเขา มีการรันเทนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาดูแล้วค่อย มานับคลื่นก็ได้ว่าเขาอยู่ในสถานะคลื่นไหนเว็บไหนเนาะเขาจะไปต่อได้อีกเท่าไหร่แต่เบื้องต้นเนี่ยสำหรับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมเล่นสั้นเนาะ คือแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมก็หาจังหวะเข้าใหม่ หาจังหวะออกใหม่นะครับผมเนาะ อย่างบริเวณนี้ เนี่ย ดูว่าได้เพื่อนๆอยู่บริเวณไหนนู่น สูงสุด42บาท.13 44บาท ราคา29บาทก็ต้องบอกว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับผม เนาะ สำหรับSIS นะครับผม เดี๋ยวมาดูดิมีโบกให้คำแนะนำไหมเนี่ย มีนะKTB ST นะครับผม ก็ บอกว่าถือไว้ก่อนราคาประมาณ33บาท โอ้ย 32 บาท 75 ตังค์แล้วก็แบ่งขายแล้วเนี่ยเส้น EMA 25 วันเนี่ย ดูอีกเจ้าดิ อีกเจ้าวันที่ 13 เดือน 5 นะครับผมกลางเดือนที่แล้ว เขาก็บอกว่า buy นะครับให้ราคาเป้าหมายทั้ง 52 บาทเนี่ยโอ้ ก็มีบทวิเคราะห์ให้อ่านแล้วก็เข้าไปอ่านไปศึกษาก็ได้นะครับผมดูเป็นไกด์ได้เนาะ สำหรับคำแนะนำของโบรกเกอร์นะครับผมสำหรับ SIS คือเขาก็ยังมองไป ในทิศทางที่ดีอยู่ถึงแม้ว่าจะมีแค่2โบรกเข้ามาให้ความสนใจแล้วก็มีการให้คำแนะนำ นะครับผม ว่าราคาของเขาก็ย่อค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมปันผลก็ดีนะ 4.14 เลยนะครับผม Price Book Value อยู่ที่ 2.95 PE อยู่แค่ 12.76 เองเนาะEPS ก็มีearning per share เนี่ยอยู่ที่ 0.55 ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็ดูดีไม่ได้ขี้เหร่อะไรสำหรับ SIS เนาะ นะครับผม เอามองแบบกว้างๆไปเลยนะ ขยับมาดูที่ time frame 60 นาที มันพอเราขยับเข้ามาแล้วก็เห็นดีเทลที่มันเยอะขึ้น ตรงนี้ก็เห็นว่าเขาเปิด gap เล็กๆนะครับผม gap เล็กๆเลย เดี๋ยวซูมเข้าไปดิ34 บาท เก็บตรงนี้34 บาท โบกเขาบอกเขาแนะนำเท่าไหร่นะเมื่อกี้33 บาทก็ใกล้เคียงกันนะครับผม ใน time frame 60 นาทีเขาอาจจะขึ้นมาปิด gap ก็ได้ นะครับผม เนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยใน time frame 60 นาทีเนี่ยโอ้เกิด oversold ลึกลงมาถึง 18.46 เนาะ แต่บริเวณนี้ราคาของเขาย่อลงมาแต่ RSI มีการ ยก low ขึ้นนะครับผมก็ดูดีนะครับผม มีเป็น bullish Divergence อย่างชัดเจนนะครับผม ก็แนวต้านบริเวณ3บาท40 ตังค์ก็น่าสนใจนะครับผม สำหรับ SIS เนาะ จะเปลี่ยนสีสักหน่อย บริเวณนี้ก็น่าสนใจนะครับผมก็อาจจะขึ้นมาปิดเก็บเล็กๆบริเวณนี้ก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวกลับไป เพิ่มแนวต้านใหม่ ใน Time Frame Day บริเวณ34 บาท โอเคสำหรับ SIS นะครับผมสรุปนะครับผมแนวรับอยู่ที่ 28.50 บาท ถ้าหลุดตรงนี้นะครับก็ เลิกงานก่อนครับเจ็บนิดเดียวนะครับผมนะ แล้วเราก็ให้แนวต้านบริเวณ 31.75 นะครับผม 32.75 34 บาทแล้วก็ 35.50 นะครับผม ตามลำดับนะครับแนวต้านสำหรับแนวต้านเนาะสำหรับ SIS นะครับผม ดูดีโห MACD เนี่ยกำลังตัดแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าถ้าตลาดเป็นใจหน่อยตัดแน่ๆครับเส้นสัญญาณนะครับผม นะ ก็ถือว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับ SIS เนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ fundamental ของเขานะครับผม รู้ความคืบหน้าว่าเขากำลัง ทำอะไรนะครับผมกำลังเกิดอะไรขึ้นเนาะ สำหรับหุ้นตัวนี้ก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นได้นะครับใต้คลิปเนาะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะก็ขอความกรุณาอีกครั้งนะครับผม ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับผมเนาะ ผมก็จะได้นำหุ้นDivergence แบบนี้ที่เกิด Divergence อย่างนี้นะครับผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยครับ ผมก็จะได้ ไปตามหานะครับผมไปคัดมาพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้เป็นประจำนะครับผม กด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ